PIGPOT Podcast ความรู้ infinity ย่อยต้มเสิร์ฟให้ท่านภายใน 8 นาทีต้องเข้าใจ Brought to you by BoehringerIngelheim Animal Health Thailand.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PIGPOT Podcast เพราะความรู้ไม่มีที่สิ้นสุด เราจะสรุปต้มยำทำข่าวให้กับทุกท่านได้ฟังภายใน 8-10 นาทีครับ ใน EP นี้นะครับ ผมจะมาอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับ GAP นะครับ หรือการปฏิบัติทางเกษตรที่ดีสำหรับฟาร์มสุกรให้ฟังกันนะครับ ทุกท่านอาจจะทราบข่าวกันแล้วนะครับ อาจจะมีคำถามว่า GAP คืออะไร เป็นมาตรฐานบังคับใช่หรือไม่นะครับ GAP นะครับ หรือ Good Agricultural Practice นะครับ หรือการปฏิบัติทางเกษตรที่ดีสำหรับฟาร์มสุกรนะครับ ก็คือข้อกำหนดที่ว่าด้วยการ เลี้ยงสุกรนะครับ ให้เป็นไปตามมาตรฐานเพื่อได้สินค้าทางเกษตรที่ดีนะครับ มีมาตรฐานสำหรับส่งถึงมือผู้บริโภคนะครับ โดยมาตรฐานสินค้าเกษตรนะครับ มกส 6403/2565 นะครับ ได้กำหนดให้ฟาร์ม สุกรขุนนะครับ ตั้งแต่ 500 ตัวขึ้นไป หรือฟาร์มแม่พันธุ์นะครับ ตั้งแต่ 95 ตัวขึ้นไปเนี่ย ต้องขอการรับรอง GAP ตามสำหรับฟาร์มสุกรนะครับ หรือเป็นมาตรฐานบังคับแล้วนะครับ เนื่องจากเพื่อเป็นการควบคุมสถานการณ์โรคระบาดต่างๆ ที่มีเพิ่มมากขึ้นในปัจจุบันนะครับ แล้วก็ยกระดับการเลี้ยงสุกรของไทยเนี่ยให้ทัดเทียมนานาชาตินะครับ โดยมีข้อกำหนดเบื้องต้นดังนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังครับ ข้อแรกนะครับ ในส่วนขององค์ประกอบฟาร์มนะครับ ต้องมีพื้นที่ขนาดเลี้ยงพอเหมาะกับการเลี้ยงสุกรนะครับ ไม่ก่อให้เกิดปัญหาทางสิ่งแวดล้อม แล้วก็ปัญหาทางสุขภาพของสุกรนะครับ มีรั้วหรือมีแนวกั้นธรรมชาติที่ควบคุมการเข้าออกของคน สัตว์ แล้วก็พาหนะต่างๆจากภายนอกนะครับ แล้วก็มีการแยกพื้นที่ปฏิบัติงานเป็นสัดส่วนนะครับ เพื่อเป็นการลดในส่วนของการแพร่โรคเข้าสู่พื้นที่เลี้ยงสัตว์นั่นเองครับ 2นะครับ เรื่องการจัดการฟาร์มนะครับ มีคู่มือในการจัดการฟาร์มที่แสดงให้เห็นรายละเอียดของการปฏิบัติงานที่สำคัญนะครับ ที่มีผลต่อกระทบทั้งสุขภาพ แล้วก็มีการในส่วนของการควบคุมโรคภายในฟาร์มอย่างชัดเจนนะครับ ข้อที่3นะครับ บุคลากรนะครับ มีจำนวนบุคลากรอย่างเหมาะสมในการเลี้ยงสุกรนะครับ มีการจัดแบ่งหน้าที่นะครับ ความรับผิดชอบอย่างชัดเจนนะครับ ยกตัวอย่างเช่นสัตวแพทย์นะครับ ถ้าสัตวแพทย์1คนเนี่ยสามารถดูแลในส่วนของฟาร์มพ่อแม่พันธุ์ได้เนี่ยไม่เกิน 20,000 ตัวนะครับ หรือในส่วนของฟาร์มสุกรอนุบาลขุนได้ไม่เกิน 200,000 ตัวนะครับ หรือถ้าดูทั้งในส่วนของฟาร์มพ่อแม่พันธุ์และสุกรขุนเนี่ยก็อาจจะแบ่งเป็นฟาร์มสุกรพ่อแม่พันธุ์ 10,000 ตัว แล้วก็ฟาร์มสุกรขุนไม่เกิน 100,000 ตัวนะครับ ในส่วนของผู้เลี้ยงสุกรนะครับ ผู้เลี้ยงสุกร1คนนะครับ ดูแลสุกรพันธุ์ได้ไม่เกิน 200 แม่นะครับ แล้วก็ดูแลสุกรขุนอนุบาลรุ่นขุนเนี่ยได้ไม่เกิน 2,000 ตัวนั่นเองนะครับ เพื่อมีการดูแลได้อย่างทั่วถึงนั่นเองนะครับ ข้อที่4ครับ ในส่วนของสุขภาพสัตว์นะครับ ต้องมีการควบคุมป้องกันโรคอยู่ภายใต้การดูแลของสัตวแพทย์ผู้ควบคุมฟาร์มนะครับ หรือผู้ได้รับมอบหมายนะครับ ซึ่งจะต้องมีความรู้ความเข้าใจในการจัดการสุขภาพสุกรนะครับ รวมทั้งการสร้างภูมิคุ้มกัน การบำบัดโรค และมีการป้องกันควบคุมโรคที่ติดมากับยานพาหนะ อุปกรณ์และบุคคลก่อนเข้าฟาร์มหรือออกจากฟาร์มนะครับ มีการบันทึกการผ่านเข้าออกของฟาร์มอย่างชัดเจนนะครับ เพื่อป้องกันในการเกิดโรคระบาดต่างๆภายในฟาร์มนะครับ ข้อที่5นะครับในส่วนของสวัสดิภาพสัตว์นะครับเป็นที่ถูกพูดถึงมากขึ้นในปัจจุบันนะครับ การเลี้ยงสุกรนะครับ ต้องเลี้ยงหรือดูแลสุกรให้อยู่ในสภาวะที่เหมาะสมนะครับ มีสุขอนามัยที่ดีนะครับ มีที่อยู่อาหารน้ำดื่มอย่างเพียงพอนะครับ กรณีสุกรป่วยหรือบาดเจ็บเนี่ยต้องได้รับการปฏิบัติรักษาอย่างเหมาะสมนะครับ เพื่อไม่ให้เขาตกอยู่ในความทุกข์ทรมานนั่นเองครับ ข้อที่6ครับในส่วนของสิ่งแวดล้อมนะครับ มีระบบบำบัดน้ำเสียเพื่อปรับปรุงคุณภาพน้ำทิ้งต่างๆภายในฟาร์มนะครับ ก่อนที่จะส่งน้ำเสียเนี่ยออกไปจากนอกฟาร์มนะครับ โดยมาตรฐานน้ำทิ้งเนี่ยจะต้องเป็นไปตามประกาศของกระทรวงธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ แล้วก็กฎหมายที่เกี่ยวข้องต่างๆด้วยครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับ อันนี้ค่อนข้างสำคัญนะครับ มีการบันทึกข้อมูลนะครับ บันทึกข้อมูลในการปฏิบัติงานขั้นตอนต่างๆ ที่มีผลกระทบต่อสุขภาพ และการควบคุมโรคนะครับ เช่นการบริหารงานฟาร์ม การจัดการด้านสิ่งแวดล้อม การควบคุมการป้องกันการระบาดโรค หรือการข้อมูลการใช้ยาวัคซีนต่างๆนะครับ แล้วก็โดยการบันทึกข้อมูลเนี่ยต้องเก็บให้ตรวจสอบได้อย่างน้อยเป็นเวลา 3 ปีขึ้นไปนะ เพื่อใช้เป็นเอกสารในการประกอบการยื่นขอตัว GAP หรือการปฏิบัติการเกษตรที่ดีสำหรับฟาร์มสุกรนะครับ ทั้งนี้เนื่องจาก GAP นะครับ หรือการปฏิบัติที่ดีสำหรับฟาร์มสุกรนะครับ เป็นมาตรฐานบังคับแล้วนะครับ ถ้าไม่ปฏิบัติตามเนี่ยก็จะมีความผิดตามพระราชบัญญัติมาตรฐานสินค้าเกษตรนะครับ พุทธศักราช 2551 นะครับ กรณีที่มีการขายสุกรออกนอกฟาร์มเนี่ยครับ ดังนี้นะครับ มาตราที่ 20 นะครับ หากไม่ขออนุญาตเป็นผู้ผลิต ผู้ส่งออก ผู้นำเข้าสินค้าเกษตรนะครับ ตามมาตรฐานบังคับนะครับ ก็จะมีโทษปรับไม่เกิน 300,000 บาทนะครับ มาตราที่ 27 นะครับ หากไม่ขอรับรองมาตรฐานบังคับ GAP นะครับ ก็จะมีโทษปรับไม่เกิน 500,000 บาทนะครับ แล้วก็มาตราสุดท้ายครับ มาตราที่ 55 นะครับ หากไม่แสดงเครื่องหมายมาตรฐานบังคับ ก็มีโทษปรับไม่เกิน 100,000 บาทนะครับ นอกจากนี้นะครับ การขอ GAP เนี่ยยังเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ในการยื่นขอฟาร์มปลอดโรคต่างๆนะครับ เช่นฟาร์มปลอดโรคปากและเท้าเปื่อย หรือโรค MMD นะครับ หรือการขอฟาร์มปลอดโรค ASF หรืออหิวาสุกรแอฟริกานะครับ ก็มีข้อกำหนดนะครับว่าฟาร์มนั้นๆจะต้องได้รับการรับรองมาตรฐานในส่วนของ GAP มาก่อนนะครับ ถึงจะขอยื่นฟาร์มปลอดโรคต่างๆได้นะครับ ก็ทั้งนี้ก็เลยอยากจะขอเชิญชวนเกษตรกรทุกท่านนะครับ เข้าการตรวจยื่นเพื่อขอรับรองนะครับ ในส่วนของ GAP หรือการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีสำหรับฟาร์มสุกรนะครับ เพื่อยกระดับการเลี้ยงสุกรของประเทศไทยเนี่ยครับ ให้ทัดเทียมกับต่างชาติและควบคุมสถานการณ์โรคระบาดที่พบได้มากขึ้นในปัจจุบันครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ ได้รับข้อมูลดีๆนะครับ เกี่ยวกับ GAP นะครับ หรือมาตรฐานการขอการปฏิบัติการเกษตรที่ดีสำหรับฟาร์มสุกรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ในส่วนของ PiggyConnect Facebook นะครับ แล้วก็ PIGPOT Podcast ทั้งในช่องทางของ YouTube Channel แล้วก็ Spotify นะครับ แล้วก็สามารถแอดไลน์เป็นเพื่อนกันได้ครับ ในส่วนของ Line PiggyConnect นะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ